เสียงหัวเราะดังลั่นห้องเรียน ทุกสายตาจ้องมาที่เด็กสาวตัวเล็กในชุดนักเรียนเก่า เสื้อขาวซีดหม่นเต็มไปด้วยรอยดิน รองเท้าขาดจนเห็นนิ้วเท้า เพื่อนทั้งชั้นรุมล้อม เสียงล้อเลียนแทงใจเหมือนมีดคม เธอก้มหน้ากอดกระเป๋าเก่าแน่น หัวใจเต้นแรงจนหายใจติดขัด กลิ่นอับของห้องเรียนผสมกับฝุ่นชอกทำให้ลำคอแห้งผาก เธอได้ยินเสียงเก้าอี้ลากกับพื้นซีเมนต์ดังก้องจนหูชา ดวงตาเธอเริ่มพร่ามัว หยดน้ำตาไหลรินลงบนสมุดเก่า เสียงกระซิบดังขึ้นข้างหู เป็นคำหยาบที่กรีดลึกเข้าไปในใจ ทันใดนั้น ประตูห้องเรียนเปิดออก เสียงส้นรองเท้าหนังดังชัดในความเงียบ ครูใหญ่พร้อมชายในชุดสูทเข้ามา ทุกคนหันมองด้วยความงงงัน ชายคนนั้นคือบิดาของเธอ ใบหน้าคมเข้มเต็มไปด้วยอำนาจ สายตาเย็นเยียบจ้องไปยังเด็กทั้งห้อง เธอยกสายตาขึ้นช้าๆ รอยน้ำตายังไม่แห้ง ครูใหญ่เอ่ยเสียงหนักแน่น นี่คือคุณหนูใหญ่ของตระกูลทรงอำนาจที่สุดในเมืองนี้ เสียงหายใจของเพื่อนทั้งชั้นสะดุด บางคนตัวสั่น บางคนเบิกตากว้าง ความเย็นเยือกแผ่ซ่านไปทั่วห้อง เด็กสาวที่ถูกหัวเราะเมื่อครู่ ตอนนี้ยืนอยู่กลางสายตาทุกคน ความจริงถูกเปิดเผย บรรยากาศแน่นขนาดไปด้วยความอึดอัด เสียงขาเก้าอี้กระแทกกับพื้นดังพร้อมกัน เพื่อนทั้งชั้นทรุดลงคุกเข่า เสียงขอเมตตาดังก้องไม่หยุด มือที่เคยผลักไสยกขึ้นพนมสั่นระริก ดวงตาของเด็กสาวยังแดงก่ำ แต่แววตากลับนิ่งสงบ เธอมองไปรอบห้อง เห็นเพื่อนที่เคยหัวเราะเยาะตอนนี้ก้มกราบแทบเท้า เสียงสะอื้นดังระงม ฝ่ามือสั่นเทิ้มของเพื่อนบางคนแตะลงกับพื้นกระเบื้องเย็นเฉียบ เหงื่อไหลซึมเต็มหน้าผาก ความกลัวปกคลุมไปทั้งห้อง บิดาของเธอก้าวเข้ามาใกล้ กลิ่นน้ำหอมราคาแพงอบอวลแทนกลิ่นฝุ่นเก่า ทุกก้าวหนักแน่นเหมือนเสียงฟ้าร้อง หัวใจของทุกคนเต้นถี่รัว เด็กสาวหันกลับไปสบตาบิดา แสงไฟฟลูออเรสเซนต์เหนือศีรษะสะท้อนบนใบหน้าที่เปียกน้ำตา ความอับอายที่เคยกดทับแปรเปลี่ยนเป็นพลัง เธอยืดอกขึ้นอย่างที่ไม่เคยทำมาก่อน ห้องเรียนที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ กลับถูกปกคลุมด้วยความเงียบอันหนักอึ้ง เสียงหายใจดังชัดเจนทุกจังหวะ ทุกคนรอฟังคำพูดแรกจากริมฝีปากของเธอ ริมฝีปากของเด็กสาวขยับช้าๆ เสียงที่เปล่งออกมาแผ่วเบาแต่แหลมคมกว่ามีด พวกเธอเคยหัวเราะเมื่อฉันร้องไห้ ทุกคนเงยหน้าขึ้นเล็กน้อย แววตาเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น ความเงียบยิ่งหนาวเย็นเมื่อเธอก้าวไปข้างหน้า สายตาของเธอกวาดมองไปรอบห้อง ภาพใบหน้าที่เคยยิ้มเยาะตอนนี้ซีดเผือด มือบางข้างกำสาบเสื้อแน่นจนสั่น เธอสูดลมหายใจลึก กลิ่นชอล์กและฝุ่นผสมกับกลิ่นน้ำหอมราคาแพงของบิดา บรรยากาศแตกต่างราวฟ้ากับเหว เสียงส้นเท้าเล็กๆของเธอกระทบพื้นดังก้อง ฉันจำได้ทุกคำที่พวกเธอพูด เสียงของเธอสั่นน้อยๆแต่กลับกรีดใจทุกคน บางคนเริ่มหลั่งน้ำตา บางคนก้มหน้าลงจนแทบติดพื้น บิดาของเธอเฝ้ามองเงียบๆ ใบหน้าไร้อารมณ์เหมือนรูปปั้นหิน สายตาเย็นชาเพียงพอที่จะทำให้ใครหลายคนขนลุก ความกดดันในห้องหนักหน่วงจนแทบหายใจไม่ออก ลมหายใจของทุกคนในห้องขาดห้วง เสียงสะอื้นเบาบางแทรกอยู่ในความเงียบ เด็กสาวก้าวช้าๆไปข้างหน้า สายตาทุกคู่ติดตามเธอด้วยความหวาดกลัว เธอหยุดตรงกลางห้อง ยกคางขึ้นเล็กน้อย รอยน้ำตายังทิ้งร่องรอยบนแก้ม แต่แววตากลับแข็งกร้าวเกินกว่าที่ใครจะมองข้ามได้ วันนี้พวกเธอก้มกราบฉัน เสียงของเธอดังก้องกังวานในห้องเรียน แต่ฉันไม่เคยลืมว่าพวกเธอทำให้ฉันเป็นแค่ตัวตลก อากาศรอบตัวเหมือนหยุดนิ่ง ความเย็นชาหนักอึ้งกดทับทุกคนจนหัวใจสั่น เหงื่อไหลชุ่มแผ่นหลังของเพื่อนที่คุกเข่า มือที่พนมไหว้สั่นระริกไม่หยุด บิดาของเธอก้าวเข้ามาข้างหลัง ฝ่ามือวางเบาๆบนบ่าของลูกสาว พลังแห่งการปกป้องและอำนาจมหาศาลกระจายออกไป สายตาทุกคู่สั่นสะท้านเหมือนถูกแรงกดมองทะลุเข้าไปในวิญญาณ เสียงหัวใจเต้นดังในอกของเพื่อนทั้งห้อง ไม่มีใครกล้าเอ่ยแม้แต่คำเดียว เด็กสาวยืนนิ่งร่างเล็กแต่กลับสูงสง่า แสงไฟส่องลงบนเธอราวกับเป็นเวทีพิพากษา บิดาของเธอปลายตามองนักเรียนแต่ละคน แววตาเย็นเฉียบเหมือนคมมีด ไม่มีใครกล้าสบตานานเกินเสี้ยววินาที อากาศหนักหน่วงจนรู้สึกเหมือนขาดอากาศหายใจ เด็กสาวยกมือขึ้นช้าๆ ปลายนิ้วสั่นเล็กน้อยจากความกดดัน แต่เสียงที่เปล่งออกมากลับมั่นคง ฉันไม่ต้องการคำขอโทษที่เกิดจากความกลัว เพื่อนบางคนเริ่มร้องให้เสียงดัง มือกุมอกแน่นเหมือนจะทนแรงกดทับไม่ไหว เสียงสั่นเครือของผู้ที่เคยหัวเราะดังที่สุด ตอนนี้กลับดังขึ้นว่าโปรดเมตตาเถอะ ความเงียบอีกครั้งปกคลุมห้อง เพียงเสียงรองเท้าของบิดาที่ก้าวไปข้างหน้า แต่ละก้าวเหมือนค้อนทุบลงกลางใจทุกคน บรรยากาศยิ่งตึงเครียดจนแทบระเบิดออกมา เสียงรองเท้าหนังหยุดลงตรงหน้าแถวแรก เงาของบิดาเธอทอดยาวปกคลุมร่างเพื่อนนักเรียนที่คุกเข่า เหงื่อไหลเป็นสายบนหน้าผากของเด็กชายคนนั้น มือที่กดลงพื้นกระเบื้องสั่นจนได้ยินเสียงกระทบเบาๆ ดวงตาของบิดาจ้องเขม็ง ความเย็นชาในแววตาทำให้คนตรงหน้าตัวสั่นระริก ไม่มีใครกล้าเงยขึ้นมอง ทุกคนก้มต่ำเหมือนต้องการหายลับไปกับพื้น เด็กสาวก้าวตามมาข้างๆ หัวใจยังเต้นแรงแต่เสียงหายใจคงที่ เธอเฝ้ามองใบหน้าที่เคยหัวเราะเยาะเมื่อวันก่อน ตอนนี้ซีดเผือดไร้สีเลือด เธอก้มลงเล็กน้อย เสียงแผ่วแต่ชัดเจน นี่หรือคือความภาคภูมิใจของพวกเธอ ไม่มีเสียงตอบ เพียงความเงียบที่หนักจนหูอื้อ เสียงนาฬิกาแขวนบนผนังห้องดังติ๊กตอก ทุกวินาทีคมชัดเหมือนมีดกรีดใจ บิดาของเธอหันมามองลูกสาว สายตาเต็มไปด้วยความหมายบางอย่าง ไม่ใช่เพียงการปกป้อง แต่เหมือนกำลังรอคำตัดสินจากเธอเอง หัวใจของทุกคนเต้นถี่รัว บรรยากาศในห้องเรียนหนาวเย็นจนขนลุก เพื่อนทั้งชั้นยังก้มกราบอยู่กับพื้น เสียงสะอื้นเบาบางปะปนกับเสียงหายใจที่ติดขัด เด็กสาวยืนนิ่ง มือเล็กกำเข้าหากันแน่น สายตาจับจ้องไปยังกลุ่มเพื่อนที่เคยหัวเราะเยาะ ภาพความเจ็บปวดเก่าๆผุดขึ้นมาทีละฉากในความทรงจำ เธอก้าวเข้าไปใกล้ทีละก้าว เสียงส้นรองเท้าของเธอกระทบพื้นดังชัดเจน ทุกก้าวเหมือนตอกย้ำความแตกต่าง ระหว่างผู้ถูกเหยียบย่ำเมื่อวานกับผู้ที่ยืนสูงส่งในวันนี้ ถ้าพวกเธอเคยหัวเราะเพราะเห็นฉันอ่อนแอ เธอเอ่ยเสียงเรียบแต่เย็นเยียบ วันนี้จงหัวเราะอีกครั้งสิเมื่อฉันยืนอยู่ตรงนี้ ความเงียบปกคลุม ไม่มีเสียงหัวเราะแม้แต่แผ่วเบา มีเพียงเสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นของบางคน และเสียงหัวใจที่เต้นแรงจนแทบทะลุออกมา บิดาของเธอขยับตัวเล็กน้อย สายตาคมกริบกวาดมองไปรอบห้อง เพียงแววตานั้นก็เพียงพอให้ทุกคนตัวสั่นหนักกว่าเดิม เหมือนแรงกดดันมหาศาลถาโถมลงมาไม่หยุด อากาศในห้องเรียนหนาแน่นจนหายใจลำบาก ความเงียบยาวนานเหมือนเวลาหยุดเดิน เพื่อนบางคนเริ่มตัวสั่นจนฟันกระทบกันเสียงดัง หยดเหงื่อร่วงลงพื้นกระเบื้องเป็นจุดๆ เด็กสาวเหลือบมองรอบห้อง แววตาเรียบนิ่งแต่ภายในเต็มไปด้วยคลื่นอารมณ์ที่สะสาด เธอจำทุกคำพูดที่เคยถูกถ่มใส่ ทุกเสียงหัวเราะที่กรีดใจยังคงชัดเจนในหู พวกเธอกลัวฉันงั้นหรือ เสียงของเธอดังก้องกรีดผ่านความเงียบ เพื่อนบางคนสะดุ้งเฮือกมือที่กดพื้นแน่นขึ้นจนข้อนิ้วซีดขาว เธอก้าวช้าๆไปหากลุ่มที่เคยเป็นแกนนำล้อเลียน สายตาคมกริบจ้องตรงไป บรรยากาศรอบตัวเธอเหมือนถูกบิดเกลียวด้วยแรงกดดัน ทุกลมหายใจของคนในห้องสั่นสะท้านตามจังหวะก้าวนั้น บิดาของเธอยืนอยู่ด้านหลัง ร่างสูงใหญ่เหมือนเงามืดที่ปกคลุมทั้งห้อง สายตาเคร่งขรึมเต็มไปด้วยอำนาจ เหมือนพร้อมจะบดขยี้ทุกคนที่ล่วงเกินลูกสาวแม้เพียงน้อยนิด เสียงลมหายใจขาดห้วงดังประสานกันทั่วห้อง ไม่มีใครกล้าเงยหน้าขึ้นสบตา ฝุ่นบางเบาลอยว่อนในลำแสงไฟเหนือศีรษะ ทุกวินาทีที่ผ่านไปเหมือนคมมีดกรีดลงบนผิวหนัง เด็กสาวหยุดยืนตรงหน้ากลุ่มแกนนำ เพื่อนที่เคยผลักเธอล้มต่อหน้าทุกคน ตอนนี้ก้มหน้าชิดพื้นจนหน้าผากแนบกระเบื้อง ไหล่สั่นสะท้านเหมือนจะร้องไม่ออก เธอค้อมตัวลงเล็กน้อย ดวงตาแดงก่ำยังสะท้อนแสงไฟเย็นชัด เสียงเอ่ยออกมาชัดเจนทุกคำ นี่หรือคือคนที่เคยยืนหัวเราะใส่ฉัน บรรยากาศหนักอึ้งจนคล้ายว่าอากาศถูกบีบอัด เสียงสะอื้นดังขึ้นพร้อมกันหลายทิศทาง เพื่อนบางคนพนมมือแนบอก บางคนกัดริมฝีปากจนเลือดซึม บิดาของเธอขยับก้าวเดียว เสียงส้นรองเท้าหนังสะท้อนก้องไปทั้งห้อง ทุกสายตาสถานไหว บรรยากาศในห้องเรียนเหมือนถูกตรึงไว้ด้วยแรงที่มองไม่เห็น ความเงียบแน่นขนาดจนได้ยินเสียงหัวใจเต้นของใครหลายคน อากาศในห้องหนาวเย็นราวกับถูกดูดกลืนความอบอุ่นไปหมด แสงไฟเหนือศีรษะส่องลงมาเหมือนคมดาบเฉือนกลางบรรยากาศ เด็กสาวก้าวเข้าใกล้เพื่อนที่ก้มตัวแนบพื้นที่สุด เธอย่อตัวลงเล็กน้อย ปลายนิ้วแตะที่ขอบโต๊ะไม้ ซึ่งสั่นระริกตามแรงสั่นของผู้ที่หลบสายตา เสียงเธอเอื้อนเอ่ยช้าๆ เงยหน้าขึ้นมองฉันสิ ไม่มีใครขยับ เพียงเสียงสะอื้นสั้นๆตอบกลับมาแทนคำพูด เหงื่อที่ไหลอาบแก้มของคนตรงหน้าผสมกับน้ำตา หยดลงบนพื้นจนเป็นรอยด่าง เธอหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นไม่ได้เต็มไปด้วยความสุข แต่มันคมกริบและก้องสะท้อนในอกทุกคน ทำไมวันนี้ไม่มีเสียงหัวเราะเหมือนวันนั้น บิดาของเธอทอดสายตามองภาพตรงหน้า ความเย็นชาในแววตาทำให้ทุกคนตัวแข็งทื่อ เหมือนถูกขังอยู่ในกรงเหล็กที่มองไม่เห็น ความเงียบยิ่งนานความหวาดกลัวยิ่งเพิ่มพูนในทุกลมหายใจ เสียงหัวใจของเพื่อนแต่ละคนดังชัดเจนราวกับจะระเบิดออกมา บางคนเริ่มกัดริมฝีปากจนเลือดซึม บางคนยกมือขึ้นไหว้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เสียงกระซิบขอความเมตตาแผ่วสลับกับเสียงสะอื้น เด็กสาวค่อยๆยืนขึ้น สายตาที่เคยหม่นเศร้ากลับแข็งกร้าวดั่งเหล็กกล้า เธอหันมองไปรอบห้อง ทุกใบหน้าที่เคยยิ้มเหยาะบัดนี้ซีดเผือดไร้สีเลือด วันนี้ฉันไม่ใช่ของเล่นของพวกเธออีกแล้ว น้ำเสียงเธอหนักแน่น ทุกคำกรีดลึกลงในใจผู้ฟัง เพื่อนหลายคนตัวสั่นจนแทบทรงตัวไม่อยู่ บิดาของเธอวางฝ่ามือบนไหล่ลูกสาวอีกครั้ง สัมผัสนั้นมั่นคงและทรงพลัง เหมือนการประกาศให้ทั้งห้องรู้ว่า ไม่มีใครแตะต้องเธอได้อีกต่อไป ความเงียบที่กดทับยิ่งเข้มข้น แม้แต่เสียงนาฬิกาแขวนก็ฟังดูโหดร้าย ทุกคนรอเพียงคำตัดสิน จากริมฝีปากเล็กๆของเธอที่จะเปลี่ยนชะตาของทั้งห้อง สายตาของทุกคนจับจ้องที่เด็กสาว ความกลัวและความหวาดหวั่นสะท้อนชัดในแววตาเสียงสะอื้นแผ่วๆลอยวนไปทั่วห้อง แต่ไม่มีใครกล้าเปล่งเสียงดังเกินไป เด็กสาวก้าวไปข้างหน้า เงาของเธอทอดยาวบนพื้นกระเบื้องเย็นเฉียบ ร่างเล็กนั้นกลับยิ่งใหญ่กว่าที่ใครเคยจินตนาการ หัวใจของทุกคนสั่นสะท้านไปตามจังหวะก้าว เธอหยุดตรงกลางห้อง ชูคางขึ้นเล็กน้อย น้ำเสียงที่ดังออกมาหนักแน่นและเย็นเยียบ ตั้งแต่วันนี้ทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป บรรยากาศแน่นขนาดเหมือนมวลอากาศกดทับ เพื่อนบางคนหน้าซีดเผือดจนไร้เลือดฝาด บางคนกัดฟันแน่นพยายามกลั้นน้ำตา แต่ร่างกายกลับสั่นไม่หยุด บิดาของเธอยืนอยู่เบื้องหลัง ร่างสูงใหญ่อย่างกับกำแพงเหล็ก สายตาเขาเพียงปลายลงก็ทำให้ทุกคนก้มหน้าลงลึกกว่าเดิม ในห้องเรียนตอนนี้มีเพียงอำนาจของสองพ่อลูกที่ปกคลุมทุกสิ่ง เงียบงันจนได้ยินเสียงลมหายใจสะดุดของเพื่อนบางคน หยดน้ำตาและเหงื่อยังคงร่วงลงกระเบื้องเย็นจัด บรรยากาศตึงเครียดราวกับเวลาถูกหยุดนิ่ง ทุกคู่สายตาหลบเลี่ยงไม่กล้าสบกับเธอ เด็กสาวยืนตรงกลางห้อง หัวใจเต้นชัดแต่ท่าทางมั่นคง เสียงที่เปล่งออกมานุ่มแต่เด็ดขาด ฉันจำได้ทุกการกระทำของพวกเธอ คำพูดนั้นเหมือนแรงกดมหาศาล กดทับให้ทุกคนก้มต่ำยิ่งกว่าเดิม เสียงสะอื้นแทรกเป็นจังหวะน่าอึดอัด ไม่มีใครกล้าขยับแม้แต่น้อย เธอหันสายตาไปทางบิดา ชายผู้ยืนเงียบสงบราวกับภูผา แววตาเย็นเฉียบของเขาตอกย้ำถึงความจริง ว่าคำพูดต่อไปของเธอคือคำตัดสินชะตาของทั้งห้อง ความเงียบยาวเหมือนมีมือที่มองไม่เห็น บีบรัดคอทุกคนให้หายใจลำบาก ทุกวินาทีช่างยาวนานเกินทน ทุกคนรอคอยเสียงถัดไปจากริมฝีปากเธอด้วยความหวาดหวั่น แสงไฟฟลูออเรสเซนต์กระพริบวูบหนึ่ง เงาในห้องสั่นไหวราวกับสะท้อนความกลัวของทุกคน เสียงขาเก้าอี้เก่าดังกรอบแกรบจากการเกร็งตัว ทำให้ความเงียบยิ่งกดดันจนหูอื้อ เด็กสาวยืดตัวเต็มความสูง สายตาคมกริบกวาดมองไปรอบห้อง ริมฝีปากเล็กเม้มแน่นเพียงครู่ ก่อนจะเอ่ยเสียงชัดถ้อยชัดคำ ฉันจะไม่ลืม เพื่อนบางคนเงยหน้าขึ้นโดยไม่ตั้งใจ ทันทีที่สบตาเธอก็รีบก้มลงอีกครั้ง น้ำตาไหลรินไม่หยุด หัวใจสั่นระรัวราวกับจะหลุดออกจากอก บิดาของเธอก้าวเข้ามาใกล้ เงาสูงใหญ่ทาบทับร่างของเพื่อนที่ก้มกราบ สายตาเขาคมกริบราวกับมีดที่ไร้ความปราณี ทุกคนรู้ว่าไม่มีทางหนี เด็กสาวหันกลับไปมองบิดา ในดวงตาของเธอฉายแววทั้งเจ็บปวดและแข็งแกร่ง ราวกับชั่งน้ำหนักระหว่างอดีตที่เต็มไปด้วยบาดแผล เสียงสะอื้นค่อยๆเบาลง ทุกคนยังคุกเข่ากับพื้น บรรยากาศหนักหน่วงเหมือนก้อนหินที่กดทับ แต่สายตาของเด็กสาวเริ่มอ่อนลง เธอมองไปรอบห้อง ใบหน้าที่เคยหัวเราะเยาะตอนนี้เต็มไปด้วยน้ำตาและความสำนึกผิด เธอสูดลมหายใจลึก เสียงที่เปล่งออกมานุ่มนวลขึ้น ฉันไม่อาจย้อนเวลาได้ แต่ฉันเลือกที่จะไม่แบกความเกลียดชังต่อไป คำพูดนั้นทำให้บรรยากาศเปลี่ยนไปทันที ความเงียบที่กดทับกลายเป็นความโล่งว่าง เพื่อนบางคนร้องไห้หนักขึ้น แต่เป็นน้ำตาที่เต็มไปด้วยความสำนึก บิดาของเธอวางมือบนไหล่ลูกสาว สายตาแข็งกร้าวเมื่อครู่กลับอ่อนโยน เหมือนกำแพงสูงที่คอยปกป้องเปิดทางให้เธอตัดสินใจด้วยตนเอง เด็กสาวยืดอกขึ้น หันหลังให้เพื่อนทั้งห้อง ก้าวออกไปจากห้องเรียนด้วยศักดิ์ศรี ไม่ใช่ในฐานะเหยื่ออีกต่อไป เสียงก้าวเดินของเธอชัดเจน และมั่นคง ทุกคนก้มหน้าลงต่ำ ในใจเต็มไปด้วยความละอายและสำนึกผิด และตั้งแต่นั้นมาไม่มีใครกล้าแม้แต่จะคิดทำร้ายเธอได้อีกเลย เมื่อประตูห้องเรียนค่อยๆปิดลง เสียงก้องสะท้อนของบานประตูดังเหมือนการปิดฉากในอดีต เด็กสาวยืนอยู่ด้านนอก ลมอุ่นพัดผ่านปลายผมที่ยังชื้นด้วยน้ำตา เธอสูดลมหายใจยาว ความเจ็บปวดที่แบกมานานเหมือนถูกปลดปล่อย หัวใจที่เคยสั่นด้วยความหวาดกลัว ตอนนี้กลับเต้นอย่างมั่นคง บิดามองลูกสาวด้วยแววตาภาคภูมิ เขาไม่พูดอะไรเพียงส่งรอยยิ้มบางเบา รอยยิ้มที่บอกชัดว่าลูกสาวได้ก้าวข้ามเงามืดของตนเองแล้ว เด็กสาวหันกลับมามองประตูห้องเรียนอีกครั้ง แววตาไม่ได้เต็มไปด้วยความเจ็บปวดอีกต่อไป แต่เป็นสายตาที่เลือกจะก้าวเดินไปข้างหน้า เธอก้าวลงบันไดไปอย่างสง่างาม เสียงรองเท้าของเธอสะท้อนเป็นจังหวะที่มั่นคง ทุกย่างก้าวคือประกาศชัด ว่าเธอคือคุณหนูผู้มีเกียรติและคือผู้ชนะในชีวิตของตนเอง และตั้งแต่นั้นมา ไม่มีเสียงหัวเราะเยาะใดๆตามหลอกหลอนเธออีก เหลือเพียงศักดิ์ศรีและความเข้มแข็ง ที่จะติดตัวเธอไปตลอดกาล